สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับวันนี้มาทำการทดสอบโปรเจคเตอร์นะครับยี่ห้อ Acer นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Acer projector นะครับ Acer P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับตัวนี้มีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับซึ่งผมก็ต่ออยู่ครับแล้วก็มีช่องต่อ วี จี เอ แล้วก็ วิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับรองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับหรือว่า สาม มิตินะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับ contrast ratio หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า เอส วี จี เอ นะครับคุณผู้ชมดูภาพนะครับเป็นการทดสอบเป็นการฉายกลางวันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ให้ภาพที่คมชัดเยี่ยมจริงๆครับเหมือนดูทีวีเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ Acer P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ทำการทดสอบทำการรีวิวทำการเสนอขายแก่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามช่อง Sisaket Channel ครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Acer Projector ครับ Acer P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ครับตัวนี้ความสว่าง สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูภาพเคลื่อนไหวนะครับคุณผู้ชมครับเคลื่อนไหวรวดเร็วปานใดแต่ความคมชัดความละเอียดยังมีมิตินะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับทดสอบด้วยภาพยนตร์เรื่อง Fast แปดนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ Acer P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ความสว่าง สามพัน ลูเมนครับคุณผู้ชมครับให้ภาพที่แจ่มสว่างคมชัดตามแบบฉบับของ ดี แอล พี Projector นะครับที่สำคัญมีช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่า สาม มิตินะครับคุณผู้ชมดูภาพครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับภาพ นุ่มลึกมีมิตินะครับ ดี แอล พี Projector เหมาะกับทำเป็นโรงภาพยนตร์ที่บ้านนะครับคุณผู้ชมครับเหมาะในการทำเป็น home theater ที่บ้านเรามากๆครับในระบบ ดี แอล พี Projector ครับคุณผู้ชมครับ Acer P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ครับตัวนี้ สามพัน ลูเมนนะครับคุณผู้ชมดูภาพครับคุณผู้ชมครับ ศรีสะเกษกำลังเสนอขายโปรเจคเตอร์อยู่ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับก็คือ Acer Projector ครับ Acer P หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ครับคุณผู้ชมครับ สามพัน ลูเมนนะครับตัวนี้ครับ แสงสว่างแสงแรงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา เจ็ดพัน บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ